ภาครัฐได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเพื่อเป็นเวทีให้คนในท้องถิ่นได้เข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาของชุมชน นายสมหวังเรืองเพ็ง ในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสกับความเชื่อมั่นในการดูแลแก้ไขปัญหาของประชาชน
สำหรับศูนย์ปฏิบัติการอำเภอหรือสปปอำเภอนะครับ ในหลักการนี้ทางรัฐบาลได้ได้ตั้งขึ้นมาได้จะแก้ไขปัญหาของสามจังหวัดภาคใต้ เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนที่มีปัญหาในทุกๆเรื่องเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาที่สปปอำเภอได้เลย นะครับ หน่วยหลักที่เข้ามาเป็นผู้ที่เคียงข้างอยู่ก็มีอยู่สามฝ่ายคือฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจและก็พลเรือน ทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับเข้ามาเป็นคณะทำงาน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอแก้ไขปัญหาได้อย่างดี
ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนให้กลับมาสู่จังหวัดชายแดนใต้บ้านเราอีกครั้ง